ขสมก.ขอความร่วมมืองดนำ “ทุเรียน” ขึ้นบนรถเมล์ ฤดูกาลของ “ทุเรียน” เวียนมาถึง องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือขสมก.ขอความร่วมมือผู้โดยสารไม่พา “ทุเรียน” ขึ้นบนรถเมล์ เพราะกฎกระทรวงกำหนดความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อย ที่ผู้โดยสารต้องปฏิบัติในระหว่างการโดยสาร พ.ศ. 2557 ข้อที่ 3 ระบุว่าผู้โดยสารรถสำหรับการขนส่งประจำทาง ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อยตลอดเวลาที่อยู่ในระหว่างการโดยสาร โดยเฉพาะในวงเล็บ 4 ที่ระบุว่าไม่นำสิ่งของที่มีกลิ่นแรงอันอาจก่อความรำคาญแก่ผู้อื่นขึ้นบนรถ เว้นแต่จะได้จัดเก็บให้มิดชิดโดยปราศจากกลิ่นนั้น ขสมก.ยืนยันว่ากฎดังกล่าวไม่เพียงใช้ปฏิบัติกับ “ทุเรียน” เท่านั้น แต่รวมถึงอาหารหรือสิ่งของมีกลิ่นอื่นๆ ที่อาจรบกวนเพื่อนร่วมโดยสารรถเมล์ด้วย ขสมก.ระบุว่าหลายปีมานี้มีผู้โดยสารร้องเรียนทางเว็บไซต์ขสมก.กรณีกระเป๋ารถเมล์เชิญลงจากรถ เนื่องจากมี “ทุเรียน” มาด้วย แม้จะมัดปากถุง2ชั้นและใส่ถุงผ้าอีกชั้นก็ตาม แต่ยังมีกลิ่นหลุดออกมาบ้าง เนื่องจากเป็นข้อห้ามของกรมการขนส่งทางบกกำหนดมา ไม่ให้นำของที่มีกลิ่นแรงทุกชนิดขึ้นบนรถประจำทางสาธารณะที่ใช้ร่วมกันทุกประเภท ไม่มีข้อยกเว้น